คราวนี้เพื่อนคุณค่ะ คุณต้องเจอแน่นอนค่ะคำนี้ เขาจะเริ่มทำตัวออกห่างคุณ จากที่เขาคอมเมนต์คุณ จากที่เขากดไลค์คุณ จากที่เขา คุยกับคุณ เขาจะเริ่มดีดตัวออกห่างคุณ เมื่อคุณคิดต่าง แน่นอนค่ะ เราเปลี่ยนไป เราคิดต่าง เราโตขึ้น เราพูดมีสาระมากขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ย เราถ่ายรูปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เรื่องไร้สาระ เขาก็เลยมาคอมเมนต์ เขาก็เลยมากดไลค์ กดแชร์ กดนู่น กดนี่ มาชม แต่พอเราเริ่มมีสาระมากขึ้น เช่นเราทำมาหากิน เราพัฒนาตัวเอง เราสวยขึ้น อ่า เราพัฒนาตัวเองขึ้น เรายิ้มเก่งขึ้น เราเจ๋งมากขึ้น เขาก็จะทำตัวออกห่างเราโดยอัตโนมัติ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเจอ เฮ้ย ทำไมเพื่อนฉันไม่มีเลยตอนนี้ ทำไมเพื่อนแบบ ไม่อยากคุยกับฉันเลย เขาอาจเวลา เราโพสต์สินค้า เราโพสต์ขายสินค้าเนี่ย เวลาที่เราจะไปคุยกับเขาเนี่ย หรือ inbox ไปหาเขาเนี่ย แน่นอนค่ะ เขาจะกลัวคุณ กลัวคุณขายของให้เขา เขาจะไม่ บางทีอาจจะโดนลบเพื่อนด้วยซ้ำ หรือบางทีคุณอาจจะโดนบล็อกด้วยซ้ำ โอเคไหมคะ ดังนั้นอย่านอย ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้คุณอย่านอยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน เป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ